ขอให้คณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านประนมมือ น้อมจิตน้อมใจ น้อมบูชาพระพุทธองค์โดยพร้อมกันเจ้าค่ะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งพระประธาน
ซึ่งพระประธาน
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อประดิษฐาน
เพื่อประดิษฐาน
ณ ศาลาพระพรหม
สาธุ สาธุ ลำดับต่อไปเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์นะเจ้าค่ะ วิปติปฏิภา ยา
จาตุมหาราชิกาเทวาสนามนุสาเวสุ จาตุมหาราชิกานังเทวานังสดังสุตวา ตาวาติงสาเทวาสนามนุสาเวสุ
องค์พระสัพพัญญูสถิตยังอยู่กลางดวงเลือไทย สาธุชนบนโลกกาลุ่มไตศรัทธาเลื่อมใสมันในธรรมคุณเมตตาการุณาการุณองค์เนื้อนาบุญคำจุนให้ร่มเย็นทรงเป็นผู้คอยนำพาถวยเทพเทวามนุษย์สาพ้นทุกข์เข็น บ่เหินห่างบ่ว่างเว้นให้ภาคเพียรบำเพ็ญในเส้นทางศีลธรรมทรงสอนสั่ง ทำชี้นำจงประเทืองเตืองตามหลักธรรมพระศาสนา
เป็นดังร่มโพธิ์ไทรศูนย์รวมใจ ชาวพุทธา แห่งเมืองสกลนครทิลาของปวงประชาศรัทธาธรรมรงพุทธสถานแห่งพุทธาทุกพระองค์จิตตั้งตั้งประสงค์ดำรงความดี
อารามวัดป่ามงคลธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีโดยวิริยาดำเนินถวายส่ง องค์ผู้เจริญ แซ่สองสรรเสริญพระศาสดาองค์ปฐม
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบางสกุลจีวร
กับทั้งบริวาร
สาธุ
จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
ค่ะเป็นโอกาสมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่ทางคณะวัดป่ามงคลธรรม คณะศรัทธาญาติโยมแล้วก็แม่ชีจะได้ร่วมกันน้อมถวายสังฆทานแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันนี้นะเมื่อพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราน้อมถวายเครื่องไทยธรรมไทยทานแด่พระสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันเจ้าค่ะ
การให้ต่างหากที่ทำให้คนมีความสุข อันแท้จริง ฉะนั้นวันนี้เราได้มาเห็น การก่อสร้าง ถาวรวัตถุพุทธสถาน เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอำเภอเราของจังหวัดเราด้วย ต่อไปก็จะได้มีการประพฤติปฏิบัติธรรมนับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปหรือวันไหนๆก็ทำทุกวัน
กับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณ ด้วยความซาบซึ้งใจ ก็ขอถวายบุญที่กับผมข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมา ขอน้อมถวายคุณครูบาอาจารย์ให้อายุมั่นขวัญยืนขอบุญนี้จงเป็นฤทธิ์เป็นเดชเหนือเหตุเหนือผลเหนือคนธรรมดา ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หมู่คณะมีพลานามัยอันสมบูรณ์ จะได้เป็นพลังของพระศาสนา ยืดยืนยาว ของพระศาสนาเป็นแข้งเป็นขาของพระพุทธเจ้า
สาธุ
เป็นดังร่มโพธิ์ไทรศูนย์รวมใจ ชาวพุทธา แห่งเมืองสกลนครทิลาของปวงประชาศรัทธาธรรมรงพุทธสถานแห่งพุทธาทุกพระองค์จิตตั้งตั้งประสงค์ดำรงความดี
อารามวัดป่ามงคลธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีด้วยวิริยะดำ
สา ธุ อุปสมมหามงคลธรรมเป็นปัจจัยหนึ่งหมื่นบาทสา
เป็นดังร่มโพธิ์ไทรศูนย์รวมใจ ชาวพุทธา แห่งเมืองสกลนครทิลาของปวงประชาศรัทธาธรรมรงพุทธสถานแห่งพุทธาทุกพระองค์จิตตั้งตั้งประสงค์ดำรงความดี
อารามวัดป่ามงคลธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีโดยวิริยาดำเนินถวายส่ง องค์ผู้เจริญแซ่สองสรรเสริญพระศาสดาองค์ปฐม